สวัสดีครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับ วันนี้เปิดตู้ครับผม เปิดแต่วานนี้แหละเพิ่งไปขนของมาที่โกดังครับผม นี่ครับ กำลังประกอบครับผม มีโรตารี่ มีรถ เล็กรถใหญ่ขนาด40แรง30แรง20แรงมีนะครับผม ร้านเราจะเป็นค่อนข้างขายรถ รุ่นคุณปู่นะครับราคาไม่แรงแต่ใช้งานได้ครับ สวยๆครับผม คุณปู่ครับร้านเราเน้นราคาแต่รถใช้งานได้จริง
รอคุณย่ามารับตัวอยู่
เรามีคุณปู่ครับคุณย่ายังหาไม่เจอครับผม
ย่ามารับตัวด่วน
ใช่ครับนี่ครับ ทีมงานน้องๆครับผม ไม่ว่าคนส่งรถไม่ว่าน้องว่าหลานครับผมเราช่วยกัน แบบครอบครัวครับผม เราไม่ได้จ้างกันด้วยเงินนะครับ เราจ้างกันด้วยM100กับกาแฟ
หาเลยพอ
ครับผม
เป้า ได้ยินลุงบอกไหม จะอยู่
อันนี้ YM16 ครับผม16แรงม้า2เพลาตัวนี้จะเป็นยันมา YM 30แรงเพลาเดียวครับผม ครับตอนนี้เรากำลังประกอบอยู่นะครับผม ครับผม ครับทีมงานครับ ลูกค้าก็จะมาชมมาดูเยอะแยะก็เลยขอเร่งมือหน่อยครับวันนี้ นี่มิซูบิชิ ครับ ตัวนี้เป็นชิบูล่าครับผม40แรงเพลาเดียวเครื่องยนต์3 4สูบครับผมแรงจริง แรงจัด รถยังมาไม่หมดครับรถยังเหลืออีก5คันครับผมรถทั้งหมดล็อตนี้มา17คันนะครับผม
ผมไม่รายงานข้อความอะไร
ครับ นี่ครับ ก็ทำกันไปสนุกกันไปครับผม
อะไรกันจะก่อน เราบล็อก ไหนกันนะเป้าพี่บล็อกให้
บวกหน้าบวกหน้า
เรื่องบล็อกของน้ำเก่าก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่ชิบูล่าตัวเล็กครับ
เนี่ยพี่นิ้งไม่ได้ก่อนพี่นิ้งไม่ได้
ครับผม นี่ครับ
ถ้าพี่เป่าผมขอโทษ อย่าเจ๊
ตัวนี้จะเป็นว่า L 2000นะครับผมเครื่องยนต์3สูบ20แรง กับเครื่อง4ล้อ ราคายังไม่ต้องถามด้วยครับ ยังไม่รู้ ขอเช็คก่อนรถวิ่งให้ก่อนครับขับเคลื่อนได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาครับตามมาอีก5คันครับผม วันนี้ก็อยู่ที่ร้าน12คันแล้วครับ ครับโอเคครับผมช่างรวงกับ ช่างรวง' เกษตรแทรกเตอร์ร้านเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอสีคิ้วบ้านวังโรงน้อยนะครับผม จังหวัดนครราชสีมาอำเภอสีคิ้วบ้านวังโรงน้อย เบอร์ติดต่อ 0828747250 นะครับผม ครับผมช่างรวง' เกษตรแทรกเตอร์ เฮ้ย พบกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ